สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นลูกอมของฮอนนะคะ ลูกอมฮอลล์ XS ลูกอมปราศจากน้ำตาลค่ะ เพื่อสุขภาพปากและฟันที่ดีนะคะ กินเล่นก็ได้ค่ะ ได้ทุกที่ทุกเวลาเพิ่มความมั่นใจให้เราระหว่างวันค่ะ อันนี้มีทั้งหมด 5 รสชาตินะคะ พกพาง่ายสะดวกสบายเลยค่ะ ให้ความสดชื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูก่อนนะคะ นี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อยู่ในกล่องนะคะ สะดวกพกพาได้เลยค่ะ เปิดฝาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เทมาเป็นเม็ดเล็กๆค่ะ แต่ละรสชาติก็สีจะแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆ หอมชื่นใจเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้ายังไงมีปักตะกร้าไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ลองเข้าไปดูรายละเอียดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ตอนนี้เอามาเป็นตัวอย่างให้ดู2ตัวนะคะ ก็คือจะเป็นตัวสีชมพูรสมิกเบอรี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ sugar free นะคะ ปราศจากน้ำตาลนะ พกพาง่ายสะดวกสบายเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้รสชาติหอมสดชื่นเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ชอบ กลิ่นเมนทอลพลัสค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเขาทั้งหมดตรงนี้นะคะที่ให้เพื่อนๆดูก็คือจะเป็นแบบปราศจากน้ำตาลนะคะ คนที่เลี่ยงน้ำตาลสามารถทานได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถูกใจคลิปนี้ยังไงฝากกดถูกใจนะคะ คอมเมนต์มานะว่าเคยได้ทานตรงนี้หรือยัง กดบันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะ คลิปหน้าจะเอาสินค้าดีๆมารีวิวใหม่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรสมิกเบอรี่นะคะ กับเมนทอนค่ะ แล้วก็จะมีรสให้เราเลือกอีกหลายรสชาตินะคะ ตัวนี้เป็นรสโค้กค่ะ เด็กๆชอบค่ะ โคคาโคลาชิลนะคะ บลูเบอรี่ค่ะ และตัวนี้นะคะเป็นเลมอนค่ะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นแตงโมนะคะเพื่อนๆ